พี่น้องเปิดกล้องมาก็อยู่ตลาดเลยมื้อนี้เข้าในเมืองเด้ มาในเมือง
สบายดีพี่น้อง
มาในเมืองพี่น้องมาเลาะ ตัว นี่ก็คือแบบสิไปซื้ออันอิหยังว่าติตามไปเบิ่งบ่ทันเว้าดอกพี่น้อง
เป็นหยัง
เราจะไปซื้อหยัง ซื้อให้เฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย พี่สาวทางฝั่งไทย
หันหันนี่เลยวะ
พู้ เดินไป พี่โซนนี่ก็ได้ พี่สาวทางฝั่งไทยเพิ่นอยากซื้อให้เฒ่าแม่ว่าซั่นเพราะว่า ของ ของเฒ่าแม่มันตายแล้ว <laughs> มันเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิมาซื้อทีวีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ซื้อทีวีให้เฒ่าแม่พี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่สาวเพิ่นเราสิไปเบิ่ง นี่แหละร้านนี่แหละ ตรวจเบิ่งนำกันพี่น้อง ดูทีวี มันอยากเอาเครื่องถือง่ายๆ
อืม
เฮ้ยอยู่หลุม
ไหน
นั่นน่ะอยู่หลุม
เออ อันนี้จักนิ้ว
เก้าหก โซเกียวให้ใช้ซัมซุง ซัมซุงเซอร์หกเกียวใช้ เออ สามพันบาท
อืม
มันแบบมัน อะไรอยากเบิ่ง
ได้ได้
แค่นี้
แม่นอยากเบิ่ง ซาวหกซาวสี่
แบบอันน่ะ แอล จี เอียงแบบเอียงแบบนี้บ่มี
เอลจีบ่
บ่มีจ้ะ
มีแต่เงี้ย
อืม
นี่
อืม
ขาต่างลืมเลย
แม่นอยู่ในโลกอยู่ในป่าเวลาจะหันเอาเอง
อืม
อืม
นั่นแหละตกลง
เอาก็เอาไป ลดได้เท่าใดฮะ ลดได้
ลดได้เท่าไรสุดๆได้แต่สามพันบ่
มันอยากได้แบบนี้
สองพันแปด
โดนเห็นไหม โดยเอาตัวนี้แหละเนาะ
อืมเอาตัวนี้แหละ เอาตัวมันเอามันถือสบายพี่น้องเพราะว่า เครื่องใหญ่เราก็มันเอาไปยาก เอาตัวแบบสบายสบายหิ้วไปโลด ได้แล้ว ทีวีพี่น้อง อ่ารุ่นนี้สี่สิบสามนิ้วฟ้าบักใหญ่เลยพี่น้อง
มีกาแฟนะบ่ กาแฟที่เขาโฆษณาจุฬาเฮิร์บนี่นะ
เอ๊ะ ไปทางไหน
อี
คิดถึงจังเลย
อีผู้สาวมากอดเธอ
แล้วก็ไปทางไหนก็เราตลาด
ผัวเขาขอมาเดาจะคืนได้พอ
บ่าวดาวบ่
ไม่ได้นัดเชิญนะเจ้าค่ะมาพอกันพี่น้องสวัสดีนะคะสวัสดี
แม่น
ตอน
อ๋อ
เพื่อนสุขุมสุขคนจ้า
นี้รักลีนั่งเข่าอยู่ค่ะ
เอามาจากคนสามคนบ่
พี่ พี่ปอบยำกระเทยเถายำ กระเทยเถายำ
นี่มาม่วนขนาดนะ
บ่แม่นยำธรรมดาเลย
ย่ำไปไหน
ถือโทรทัศน์มาพ่อมาตีมาตะอูเออ หุ่นนั่นเห็นบ่
ใช่เออ มาเจอเจอมรากับ
ได้อยากกัน
เขาเจสีหึ
พี่
เอาคือน้องผู้หญิงไหม
<laughs> เออแม่น
แล้วเพิ่นอันนั้น แล้วเพิ่น
งามได้งาม เจอเจอเจออำมาลาพอดี
เจ้าเดียว
แบบเดี๋ยวมันอยากชื่ออันของ
แม่นคน ลึงกัน
คุณนะคุณนะ คุณคุณนะ
ไม่มันซื้อมี
อ๋อเดี๋ยว
เอาไปดง
ตัวเดียวนี่
ซื้อรองเท้า
ไปดงมันเป็นตัวเดียว
นี่เด้ เรียบร้อยพี่น้องได้แล้วเมื่อ ประกอบเอาเองกล่องมัน อยู่นี่แหละพี่น้อง เครื่องใหญ่ๆนี่ก็เอาเมื่อบ่ได้มันใหญ่โพดพี่น้องบ่มีรถ
ปลาคอยก็
เลยเอาเครื่องน้อย เราเลาะตลาดต่อพี่น้องเอ้ย ซื้อทีวีให้เฒ่าแม่เรียบร้อยแล้วก็มาเลาะตลาดต่ออีก เลาะซื้ออีสังจะได้กินหยังพี่น้องมาเบิ่งนำกัน อืม มาสวยมื้อนี้พี่น้อง จักสิได้หยังมากิน มาสวย เอ้า คนขายไปไสเบิด คือมีแต่ของเขาเจ้าแจกฟรีบ่นี่
เอาคนพาไปดู ไม่ได้อัน เดี๋ยวเขาเจ้าเนาะ
อืม
คือหมู
อืม
สี่สิบห้า
อืม สิ้นหมู
เออสี่สิบห้า
อืม นี่มันลง
เอาอยู่เอาเท่าไหร่
เอาโลดนะ
เอาเท่าไหร่ คมอยู่บ่
ฝนตกห่ำบ่ขม บ่ขม ฝนตกห่ำดีมันบ่ขม
มันคม
น้องเนยมักกินหมักแตงพี่น้อง น้องเนยมักหมักแตงที่สุดเลย
ไม่สื่อร้ายค่ะเพื่อนคือบ่ไหวของมีที่นี่
หาเอายัง
หาพันเหรอ บ่มีเนาะปีนี้เนาะ ดูนะหก
เอาหยัง
เรียกควร
ไปต่อพี่น้องเอ้ย
เสียงเงี้ย
อยากกินป๊อปคอร์นพี่น้องบ่ได้กินมาแล้วเหิงนะ
อันนี้คืออหยัง
อืม โอ้ยเบิ่งสภาพหน้าตา
สวัสดีพี่น้อง
มาฮอดเถียงนาแล้ว
เป็นหยังนี่
น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจานสิบพันกีบสี่สิบบาท แล้วก็
มากินป๊อปคอร์นพี่น้องเฮาอยาก
บอกให้เปิดให้กินแน่พี่น้องโคตรโพล
เปิด
มา อือหือ
ป๊อปคอร์นชิมก่อน
ไหนขอชิมหน่อย อืม
อือหือ
คิดว่า แล้วก็ซื้อ ซื้อนี่ แต่แพงมากเลยซื้อมาฝากแม่ย่า ปวด หรือว่าข้อยกินได้เวลาคันแล้วเนาะ ประดงแก้ประดง
ยาดีประดง
เป็นยาพื้นเมืองเนาะอันนี้เป็นยาพื้นเมืองของ ประเทศเราเอง ซื้อมาฝากแม่ย่า ขวดละร้อยซาวเพิ่นต่อเพิ่นเพิ่นลดให้อยู่ ร้อยหนึ่งเนาะ
อืม
เพิ่นเอิ้นว่าร้อยซาว บ่ลดแหน่บ่เราซื้อหลายอย่างเดะ กับซื้อ กระเทียมห้าพันกีบซาวบาท กับ อันนี้ก็ห้าพันกีบ มันเผา ซื้อมันเผา แทนแทนแทน
เนื้อหมู
เนื้อหมูพี่น้องหนึ่งกิโล
เอาไว้ อั่น
ให้น้องเนย
ปิ้งให้น้องเนยแล้วก็ กินในกินเองนำ
กินเองนำชื่อ
อยากอยากกินปิ้งนำน้องเนย
แล้วก็ซื้อ ซื้ออย่างอีกเนาะ
มักถั่ว
มักถั่วห้าพันกีบ
ห้าพัน
กับ แตงห้าพันกีบ
มักแตง
พริกห้าพันกีบห้าพันกีบคือเศร้าบาทโลด กับบ่ฮอดเศร้าดอกเอาจริงๆกับประมาณสัก สิบ
เอาใหม่น้องแมมลืมเปิดกล้อง
สบายดีป่ะลุง
น้องเนยไปไหนแหละ
เมื่อย
เมื่อไหร่
สบายดีนะพ่อ สบายดีป่ะลุง ยังอันนี้เอื่อย
น้ำยา ดูบักหุ่งพี่น้องไม่เถาเอาใหาย ไม่เถาไม่น้องน้ำเอาใหายพี่น้องปาดบักหุ่ง
ไม่ใช่
หมากหุ่ง
ปลา หน่วยใหญ่มาก ตัวนี้เด็
มะฮุงซุกหน่วยหนึ่งมะฮุงเหิมน้ำแหน่ สี่หน่วยพี่น้อย หน่วย
เอียงอันนี้นะ
หอยออกไป แล้วเอาหอยให้อีกพี่น้อง หอย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเลยพี่น้องเอ้ยได้พอกันคลิปต่อไป
มาเบิ่งมาชมมาจ้า
ขอบคุณเบิร์ดสุขูทุกคน ที่เขามารับชม เบิ่งคลิปต่อไปพี่น้องสี
ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ
สิคลิปแม่นคลิปหยังอะดิไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
เราชม
ฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อรอชมรอชม
ไปกินนี่